สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็นี้ก็จะมาเล่น Antony เม็ดส้มนะครับผมใน FIFA Mobile เอ้ย เอาไม่ใช่ FC Mobile นะผมเปลี่ยนภาคไปเลยลืมนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวจะมาเล่น Antony เม็ดส้มกันนะครับผมหลังจากที่ผมตีติดไปนะเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูปึ๊บ นี่นะครับผมก็เป็นคลิปที่ผม ตีติดได้ 30% ก็ติดได้นะครับผมนะครับ ก็ผมตีอยู่นานมากนะครับผมตีอยู่นานมากตีหลายรอบมากนะครับผมนะครับก็ คำนวณดูแล้วนะผมเริ่มตีตั้งแต่เม็ดอะไรนะเม็ดเขียวนะผมเริ่มตีแต่เม็ดเขียวเลยนะครับผมยานเม็ดส้มนะครับผมก็คำนวณเงินดูแล้วนะครับผม ไปซื้อเม็ดส้มในตลาดคุ้มกว่านะครับ เรื่องทำเพื่อเหี้ยอะไรเหมือนกันนะครับผมแต่ก็รู้สึกว่าอยากจะตีเองนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะสำหรับ FC Mobile นะครับผมนานๆก็มาเล่นตีนะผมก็มีตังค์นิดหน่อยก็ตี Antony ตังค์นิดหน่อยตี Antony นะครับผมอ่ะนะครับก่อนนี้เราจะไปเล่นกันดูนะว่าจะปั่นโค้งๆนะแค่ไหนสำหรับเดอะหมุนของเรานะครับผมก็ฝากด้วยในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจและผมในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมครับผม โอเค มาครับผมก็ <laughs> หลังจากที่เจอบอทไปนะครับผมก็ตอนนี้น่าจะเจอคนแล้วนะครับ stat ค่อนข้างสูสีแล้วนะหลังจากที่ 2-3 เกมแรกนะ เจอบอทรัวๆเลยครับผมก็ตอนนี้น่าจะเจอคนแล้วนะครับผมเพราะ stat ค่อนข้างสูสีเลยนะครับผมว่าเดอะมุนเราจะตัดยิงได้กี่ลูกนะสำหรับเจอคนนะ ทีมก็ระบบ 4-2-2 แฟตนะครับผมดีนาตาลี่ด้วยนะค่อนข้างโหดเลยนะทีมเรา 3-3 holding นะ ถ้าผมเล่น FC Mobile ผมจะเล่น 3-3 holding ตลอดนะผมไม่รู้เป็นไรนะถนัดแผนนี้นะแต่เดินเล่นไม่ถนัดเลยนะครับผม มาครับผมเกมเริ่มทีมก็เป็นคู่เกียรติลูเล่นก่อนครับผม แล้วทีมก็ยังเซตอยู่สั้นๆนะครับผมรามอสครับผมรามอสร่างใหม่ซะด้วยนะครับ หาเล่นตัดตรงนี้แต่ไปยกบอลมาบอลเข้าทางดีนาตาลี่แล้วมาตัวนี้ฟอรัน ยังมี เดอะปอไม่ใช่ดิ เฟชื่ออะไรนะปอตอเรสนะครับแจ็คลิสกริสโยกกลับมาก่อนครับมองหา Antony ครับผมอาราบัส มาที่ลำพาดครับผม แลมพาจ่ายตรงนี้ก็ค่อนข้างลำบากเลยและ Antony พลิกหนีหนึ่งทีและพลิกอีกทีและ double touch ไม่ติดเลยครับผมแม่จะ double touch ปัดนะ แต่เป่าตอเรสไม่ได้อ้าวเกกริสตรงนี้กริสจ่ายมาได้แลมพาจ่ายไปแล้ว Antony ได้หลุดมามีความเร็ว Antony ปั่นโค้งโค้งโอ้โห 1-0 แล้วครับผมตั้งแต่ 17 นาทีแรกของเกม Antony โค้งๆไปแล้วนะครับผม ลูกนี้สุดๆเลยแต่ Antony เหรอดูฮะแลมพาจ่ายตัดตรงนี้มาทีมค่อนข้างเข้าพรวดเลยนะครับผมดูแล้วก็เลี้ยงกินตัวมาตรงนี้แล้วก็ปั่นสไลด์เอาไม่อยู่แล้วครับผมก็โค้งๆนี่มันผู้รักษาประตูไปเลยครับผม 1-0 ทันทีเลยฮะ เอาละโอกาสจะมีเยอะว่าเดอะมุนเราจะปั่นได้เท่าไหร่กันเลยครับผมชาลูกูครับผมฟอรันชาลูกู เบิร์นออกมาตั้งกับ ยังมีเทคลิสอยู่ครับผม คิมมินเจ เบลลิงแฮม ซาบอต้าครับผมฮาแลนด์ฮาแลนด์มองแล้วเบลลิงแฮม แลมพาร์ด จ่ายมาอีกแล้วเอาแล้วครับผมแต่จังหวะนี้โอ้โหโดนกระแทกแต่อยากได้อยู่แล้วก็พลิกหนีมาแล้วก็ไปตรงนี้โอ้โหบรูโน่ เฟร์นันเดสแล้วตัดมาอีกทีแล้วก็ตัดอีกทีแล้วก็ ตัดไม่ได้แต่ยังได้อยู่ที่ซาบอต้าผม ชาลูกูไม่ใช่เบลลิงแฮมชาลูกูของเขาไอ้เหี้ยอาราบาสออกมาก่อนนะผมที่เบนไว มาที่ Antony สปีดนี้ไปไม่ทะลุแล้วครับผมยังติดอยู่ ไอ้ทีมเขามาอีกครั้งตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านซาบอต้าผมคิมินแจ คิมินแจออกมาที่เบลลิงแฮม จะมาที่ฮาแลนด์ และพาส Antony ครับผม Antony เจอสองด่านจากที่แลมพาร์ดก่อนแลมพาร์ดตอนนี้ผ่านได้แลมพาร์ดต่อกลับไป Antony ปั่นโค้งยังติดเซฟอยู่ครับผมยังไม่มาประตูที่2ครับ โอ้โห ครับยังได้อยู่ หมดเวลาการในครึ่งแรกสักก่อนเลยครับผมเรานำด้วยสกอร์1-0ครับจากลูกปั่นโค้งๆของ Antony แหละครับผม ยังไม่มาแล้วครับยังไม่มา แล้วก็นี่ครับผมจังหวะนี้ เอาละ Antony ครับผม เบลลิงแฮม สวยอะ ตรงนี้ สวยเลยไป และ Antony หาช่องดิไม่หาช่องนะตรงนี้เจอสไลด์นิดนึงแต่มองหาตัวนี้ไม่เจอครับผมตรงนี้เป็นแลมพาร์ดนะหาตัวนี้ไม่เจออยู่ไหนวะอ๋อเนี่ยเจออ๋อระบาดตรงนี้ ผมหาตัวนี้ไม่เจอต้องเคาะไปก่อนนะครับผมอ๋อแล้วเคาะจนเสียบอลเลยตรงนี้และอัมระบาดไปแย่งคืนมาได้และอัมระบาดก็เสียบอลเอาละครับโดนสวนแบบนี้อันตรายเลยแต่เป่าต่อนี้ก็ไม่ยอมแล้วครับผม เล็บไม่ได้โอ้โหมาแล้วครับผมตรงนี้แต่ซัมบอต้ายังสกัดไม่ได้หา Antony ไม่เจออาราบัต ฮาเลนตรงนี้ Antony แน่นอนแล้วแอนอ้าว Antony ไม่รับบอลนะสมาธิหลุดไปไหน Antony นะฮาเลนตัดได้ฮาเลน มองหาตัวเชื่อมกิริสไม่ได้แล้วครับผมตรงนี้และฮาเลนอีกทีกิริสได้ และฮาเลนอีกทีอีกทียังไถมาได้อยู่และแจ็คกริด ทีมเขาถึงกันสไลด์เลยอัมดาบัตไม่ถึงแล้วทีมเขามาแล้วครับผมจังหวะนี้ดีนาตาลีมาที่ฟอร์ลัน จ่ายมาตรงนี้ดีนาตาลีเจอซัมบอต้าแน่นจริงๆครับเป็นร่างแจกนะครับผม แลมพาร์ดแทงไปแล้ว Antony ตอนนี้เจอ2เจอ3เจอ4พลิกบอล1ทีพยายามจะหนีแต่ไม่ผ่านแล้วครับผมแม่แล้วยังจะตัดไม่ได้ครับเอายังได้อยู่อันดาบัต <coughs> Antony พยายามไปเองพยายามไปเองก็ไม่ผ่านบูโน่ครับแม่ตัวนี้8ปอดอยู่แล้วครับ ดีนาตาลี่ 1-2 กับฟอร์รันจ่ายออกมาด้านกลางที่เฟติลุงเบิร์กเจอปั๊มแต่ ซาบอต้าอีกแล้ว MVP ครับผมนัดนี้สุดๆนะ มาฮาเลน พลิกหนีกริสกริสกริสจ่ายมาตรงนี้แลพาแทงยาวมาแล้วครับ มีพื้นที่ Antony ไม่ทันเลยครับผม ตอนนี้จะทุบหน้า10 นาทีแล้วผู้ตัดสินไม่มีทดเลย และตรงนี้มีหลุดมาแล้วผมฟอร์ลันเจอเป่าต่อเดนปั๊มไปซะก่อนครับผมเลยก็ออกไปทางกาซ้ายก็หมดเวลาแข่งขันเลยหรือเปล่าครับหมดเวลาการแข่งขันโอ้โหเป็นไงบ้างครับสำหรับ Antony ตัดปั่นโค้งโคครับผม ก็ตัดได้ลูกเดียวเองนะครับผมพยายามตั้งเกมแล้วเลยครับผมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการมาทันวงการ eFootball อีกครั้งนะครับผมก็ฝากกันด้วยเอ้ยไม่ใช่ eFootball ดิFC Mobile นะครับผมก็ฝากด้วยในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะครับผมถ้าอยากให้ผมมาทำอีกก็ คอมเมนต์มานะครับผมเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ